สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ขวัญเนาะ สาววสันต์จะพามาดูนะคะ ในร้านวัตสันน่ะ อ่า นอกจากเป็นครีมเครื่องสำอางแล้วอะ เรายังขายเป็น อ่า พวกน้ำเป็นขนมของกินเงี้ย อ่า เราจะกินอะไรได้บ้างในร้านวัตสันนะคะ มาดูกันนะคะ ค่ะ มาเริ่มที่ตู้เย็นกันก่อนนะคะ น้ำในตู้เย็นกินอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ น้ำเปล่า เป็นน้ำเปล่าวัตสันนะคะ ค่ะ ก็จะมีสองไซส์นะคะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ อันนี้กินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นกลุ่มน้ำหวานนะคะ เริ่มจาก อ่า นี่ค่ะ ดอยคำ น้ำตาลศูนย์ ไขมันศูนย์นะคะ เป็นกลุ่มน้ำผลไม้เนาะ อันนี้เป็นผลไม้ ผลไม้รวมของดอยคำค่ะ แล้วก็ของ อ่า ทิปโก้ค่ะ จะมีสองรส องุ่นแดงกับน้ำส้มเนาะ ไขมันศูนย์เหมือนกัน แล้วก็จะมี อ่า วิตามินซี ค่ะ อันนี้ก็กินได้ จะมีสองรสชาติเหมือนกัน น้ำตาลน้อยเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มเยลลี่ ชนิดกินอะไรได้บ้าง เยลลี่ตัวนี้ อ่า เป็นคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ อ่า จะให้ หกสิบ แคลอรี่นะคะ ตัวนี้จะมีโปรอยู่นะ ชิ้นที่สอง หนึ่งบาทนะคะ ไขมันศูนย์เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้วิตามินซีค่ะ ไขมันทั้งหมด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็วิตามินบี กลุ่มนี้ก็จะกินแล้วก็อิ่มท้องหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำ ก็อิชิตันก็พอได้อยู่นะคะ น้ำตาลน้อยอยู่เหมือนกัน ไขมันน้อย ค่ะ ในตู้เย็นก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาเลือกช็อป มาเลือก อ่า ซื้อกันได้นะคะ ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวดีท็อกนะคะ ตัวนี้สามารถ อ่า เอาผสมกับน้ำเปล่าได้เลย ค่ะ พลังงานแค่ สิบ แคลอรี่นะคะ ไขมันศูนย์ น้ำตาลศูนย์ ค่ะ แล้วก็มาดู ขนมขบเคี้ยว ก็จะแนะนำเป็น หมากฝรั่งเนาะ สำหรับใครที่แบบอยากเคี้ยวเหงาปากนะคะ ก็จะมี กลุ่ม หมากฝรั่งที่แบบน้ำตาลศูนย์ไขมันศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็ให้พลังงานแค่สิบ แคลอรี่ ไขมันศูนย์น้ำตาลศูนย์เหมือนกัน มีหลายตัวนะคะ อ่าแล้วก็มีเป็นลูกอมก็มีนะคะของฮอน น้ำตาลน้อย ไขมันศูนย์ ค่ะ อันนี้ก็มีหลายรสชาตินะคะ ส่วนขนม ตัวนี้ก็พอกินได้นะคะ ไขมันน้อยแต่ว่าให้พลังงานเยอะหน่อย อันนี้จะเป็นแบบอบ ไม่ใช่ทอดเนาะ ค่ะ ของกินก็ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ของกินในร้านวัตสัน สามารถมาซื้อมาช็อปกันได้นะคะ วันนี้ขวัญขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคลิปพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรนะคะ อย่าลืมมาติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย